สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพวกเราวง Beagle Hug ครับ
พวกเรา Beagle ค่ะ
ทุกๆวัน ฉันถามเธอเป็นอย่างไร เธอบอกกับฉัน ว่าวันนี้
ช่วยนิยามความเป็น Beagle Hug หน่อยค่ะ
จริงก็เป็นดนตรีแนว Electronic Pop อะครับ ตีความในแบบสิ่งที่เราชอบ เป็นสถานที่ที่เป็นครอบครัว แล้วก็เหมือนเพื่อนพี่น้องมาแชร์ไอเดียกันนะครับ
เหมือนเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจเวลาเจอกัน
คล้ายๆกับโบทเลย <laughs> แชร์ประสบการณ์ แชร์แนวคิดตัวเอง แล้วก็ทำออกมาเป็นเพลงค่ะ
เป็นวงดนตรีที่เราสามารถทดลองอะไรกับสิ่งเป็นสิ่งที่เราชอบทางดนตรี เป็นพื้นที่ว่างที่แบบเราสบายใจ การรวมของ รสนิยมความชอบทางดนตรีของแต่ละคนในวงมากกว่า
แต่พรุ่งนี้ จะเป็นอย่างไรมันคงไม่
เพราะเราชอบความเป็น Electronic Pop แล้วก็ที่มันใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปได้อะค่ะ ความเป็นตัวเองที่รวมกับของคนอื่น มันเลยไม่สามารถอธิบายออกมาได้ว่าเราจะนิยามว่าอะไรค่ะ
ความ abstract สูง
<laughs>
มันเป็นที่แต่ละคนชอบก็มีเหมือนมาคุยกันมาเบนกันมันมีตรงกลางก็มีอิเล็กทรอนิกส์แน่นอนที่ชอบเนื้อหาในเพลงเนื้อหาของที่พี่แบงค์แต่งหรือที่พี่เอแต่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็จริงๆมันเป็นคำพูดของคุณยายผมครับ บางทีผมก็ตามประสาหลานนะก็ถามว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างยายอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบเขาก็ชอบพูดวันนี้ดีกว่าเมื่อวานวันนี้ดีกว่าพอพูดไปเรื่อยเราก็รู้สึกว่า เออมันเป็นคำพูดที่ดีนะมันในแง่ของแบบ มันเหมือนเป็นการอยู่กับปัจจุบันนะครับอนาคตมันก็ คือพรุ่งนี้เนาะกระพริบตามันก็คืออดีตแหละเรารู้สึกว่าปัจจุบันนะมันคือสิ่งที่ดีที่สุดบางทีคนเราคาดหวังกับอนาคตมันก็เครียดคิดถึงอดีตก็เครียดการอยู่กับปัจจุบันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบทำให้เราตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปได้เยอะเลยเป็นที่มาของ คำนี้ก่อนแล้วก็เป็นที่มาของเรื่องราวในเพลงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเพลงนี้แต่งจากประโยคนี้เลยครับ
วันนี้ ของฉัน และเธอ ยังอยู่
ผมว่ากระแสตอบรับโอเคไม่อยากใช้คำว่าดีดีมากๆเลยแบบว่าผมรู้สึกว่ามันมีคนที่ได้รับประโยชน์จากเนื้อเพลงนี้ครับทำให้เขารู้สึกดีขึ้นหรือว่าได้กำลังใจอะไรบางอย่าง หลักๆคงอยากทำงานให้มันมีคุณภาพที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเป็นเพลงที่แบบเปิดอีก10ปีก็ไม่รู้สึกแย่กับมันแล้วก็อยากจะให้ผลงานนะครับอยู่มากกว่าวงคนได้รู้จักมันมากกว่าที่จะแบบประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยผม
แต่มีเงินก็ดีค่ะ
มีเงินก็ดีครับ
สำหรับผมตอนเริ่มทำเนี่ยอยาก ทำอะไรกับเพลงเรายังไงก็ได้ ส่วนตัวผมไม่ค่อยคิดเรื่องดังหรือว่าเงินเท่าไหร่ แต่ว่าพอมันไปเรื่อยๆมันเริ่มมีแบบ เราก็ต้องใช้จ่ายใช่ไหมครับในการอัดอัลบั้มในการอัดเพลง ทีนี้มันก็จะเริ่มคิดเรื่องเงินบ้างเหมือนกัน ในที่สุดแล้วผมว่าชื่อเสียงกับ เงินมันคือแบบ สิ่งที่ตามมา แต่ว่าจุดตั้งต้นคืออยากทำเพลงที่แบบเราพอใจกันเอง
Happiness is, sadness is, everything will go and go and gone.
จริงๆเราคิดว่าเรา mass นะครับผมว่าการทำวงประเภทอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับแบบเราก็หาความ mass ที่สุดแล้วที่จะให้คนฟังเข้าใจเราก็อยากให้คนฟังรู้สึกอะไรบางอย่างกับมันไปด้วยผมมองว่าจุดนั้นอ่ะมันคือความ mass ที่เราคิด
4 ปีแล้วปะก็เริ่มมาแล้วนะคะ ใช้ได้อยู่ คิดว่าค่ะ เพราะว่ามันกำหนดไม่ได้ ไม่รู้เหมือนกันในมุมมองคนนอก
ส่วนตัวคิดว่าไม่ mass นะครับ ถ้า mass จริงๆมันคง ไม่ใช่แบบนี้ครับ ผมว่าเป็นแบบทางเลือกหนึ่งมากกว่า
มันเป็นหลาย step อะทำมิวสิกวิดีโอแล้วออกไปมีคนเข้ามาฟังมันเหมือนมันไปเรื่อยๆมากกว่าครับผมจะรู้สึกอีกอย่างหนึ่งก็คือเพลงสมัยนี้มันค่อนข้างจะเร็วหมายถึงว่ามันมีศิลปินออกทุกอาทิตย์เลยทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเราไม่ได้มีความ mass อะไรเมื่อกี้ถ้าเอาตัวเลขแบบนี้ไปเทียบกับเขาอะคือมันจะตลกทันทีเลยแต่ในความพึงพอใจอะมัน ยอดวิวมันเพิ่มทีละนิดทีละคนสองคนมันก็โอเคแล้วครับมันก็อาจจะเหมือนร้านอาหารที่คนแบบไม่ได้แบบร้านใหญ่มากแต่ว่ามีคนกินเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนร้านอาหารมากิน แล้วมันก็มีการค่อยๆเริ่มพูดถึงในวงกว้างมากขึ้น แล้วก็ดีใจค่ะ ค่อยๆเติบโต
ส่วนตัวก็เหมือนเงินนะครับ ถ้าเกิดมียิ่งเยอะมันก็ยิ่งดี ยอดวิวคือแบบยิ่งเยอะมันก็ดีอยู่แล้ว ผมไม่ได้ไปคาดหวัง ไม่ได้ไปจดจ่ออยู่กับมันมาก ถ้าเกิดจดจ่อกับมันมากแล้วแบบเพลงแรกมาไม่ล้านสักทีไม่ทำแล้ว ผมว่ามันไม่ใช่จุดประสงค์แรกที่ผมทำเพลง
คือผมชอบทานราเมง ทีเนี้ยราเมงมันก็มีหลากหลายมันจะมีแบบบางร้าน ที่ไม่ได้แบบโหเปิดมาเพื่อรับคนเยอะๆแต่ร้านเนี้ยเปิดมาเพื่อทำสิ่งที่ตัวเองชอบแต่ว่าเขาไม่ขยายร้านเขาทำเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาอยากคราฟในสิ่งที่ตัวเองทำแนวคิดของการทำงานผมอะผมคิดแบบนั้นคือเราคิดแบบอยากทำให้มันคราฟทำให้มันไม่อายใครถ้าตัวเองชอบก็คือโอเคแล้วมันเป็นการขายรสนิยมอะครับขายรสชาติขายอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่ารสชาติเนี้ย work สำหรับเราแล้วเราคิดว่าถ้าเจอคนอื่นที่เขาชอบเขาก็อาจจะตามหารสชาติแบบนี้เหมือนกันเปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานมันอาจจะเป็นอูมามิก็ได้ครับ
ไก่ย่างเตาถ่านที่โรยหน้าด้วยนิงิ
นี่หิวแหละ
<laughs> กะว่าจะสั่งวันนี้ค่ะ
เพราะพรุ่งนี้ ล้วนมีคำถามมากมาย แต่สุดท้ายพรุ่งนี้ เรานั้นหายไป
จริงๆวงเราก็เหมือนพวกผงชูรสหรือไม่ก็คนอร์นี่แหละครับ
<laughs>
<laughs> ผมว่ามันมีความอร่อยอยู่ในตัวแหละ
จะเอาไปใส่อะไรฮะนี่ไงช่วยเสิร์ฟ
ใช่ โอ้โหดีจริงๆครับ
หม่าล่าแล้วกันครับหม่าล่า เผ็ดร้อนเผ็ดร้อน
ฝนตก มากับความร้อน
พวกเราคิดว่าการกอดเป็นกำลังใจที่ดีค่ะ แล้วพวกเราก็ชอบหมา การได้กอดหมาก็เป็นเรื่องที่ดี ตอนแรกจะชื่อนวลฮะ เป็นหมาของพี่ป๋อม มันจะเฉพาะเจาะจงไปหรือเปล่า ก็เลย เอ๊ะ นึกถึงบีเกิลเป็นชื่อพันธุ์ที่บ้านแฟนพี่ พี่แบงก์ก็เลี้ยงไว้ ถ้าเป็น Beagle Hug มันก็จะดูอินเตอร์กว่าหรือเปล่านะ <laughs> ก็เป็น Beagle Hug ค่ะ
มันเป็นประโยคในการ์ตูนเรื่องสนุปปี้ครับก็จริงๆเพลงแรกๆที่ทำกันนะครับเพลง Beagle Hug เนี่ยก็เป็นเพลงแรกๆเหมือนกันแล้วก็ ผมก็เขียนเพลงนี้จากประโยคนึงที่มันอยู่ในถุงผ้าลายสนุปปี้ว่า Beagle Hug ตอนที่คิดชื่อวงกันก็เฮ้ยหรือเอาชื่อวงมาเป็นเพลงดีวะอะไรเงี้ยมันก็มีความ feel good อยู่นิดนึงถึงแม้แบบเพลงเราอาจจะรู้สึกว่า dark หรืออะไรเงี้ยแต่ว่าเรารู้สึกว่าทำไมมันจะอยู่ด้วยกันไม่ได้อะไรเงี้ย
Why do the stars glow above?
ถามว่าแบบมีผลกระทบไหม คือมันก็มีอะ แต่ว่ามันไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ เราแยกตรงนี้เราทำดนตรีอะเนาะ แต่คนสน
จองคิวเยอะขึ้นน้อยลง
มีคนสนใจ Beagle Hug มากขึ้น มีกระแสเข้ามา แล้วคนก็รู้จักวงเรามากขึ้น
Beagle Hug
ผมเคยดูเขาแบบเล่นอะ
ครับ
แล้วก็เคยดูไลฟ์เขาแบบโอ้โห
เหรอ
เป็นวงที่แบบมี character มากแล้วก็เด็ดมาก
ก็ค่อนข้างจะขึ้นอยู่อย่างน่าตกใจก็จะมีอาจจะเพราะว่าตอนที่พี่ป๊อปปองกูลเขาพูดถึงในรายการด้วยแล้วก็มีจังหวะที่ทางรายการเขา
ใช่
insert มิวสิกวิดีโอของวงอะไรเงี้ยเพลงใหม่ผมก็คิดขึ้นได้เรื่องหนึ่งว่าแบบคือจริงๆเพลงเราอ่ะไม่ใช่แบบปัญหาว่า มันไม่ mass หรือมันไม่ดังอะไรเงี้ยเพราะว่า channel มันน้อยอะครับจะพูดอย่างนั้นคือถ้ามันมี channel ที่ดีอะเพลงเราก็จะสื่อสารได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วจังหวะที่พี่ป๊อปปองกูลพูดมันก็แน่นอนคนในวงก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีคนที่เป็นศิลปินรุ่นใหญ่อะไรเงี้ยรู้จักเพลงของเราแล้วในขณะเดียวกันก็ทำให้คนทั่วๆไปก็บอก เอมีวงด้วยนะอะไรเงี้ยครับ
ก็ตอนนั้นแอบทึ่งนิดนึงนะคะที่ เขารู้จักวงของเราด้วย ก็แอบดีใจที่ได้รับการพูดถึงค่ะ
แล้วก็ เป็นเรื่องที่ดีที่แบบ คนได้มีโอกาสมาฟังเพลง Beagle Hug มากขึ้นครับ
เราจะ <laughs> เริ่มต้นได้โดยที่แบบ เราเป็นตัวของตัวเองเต็มที่ได้คุยกันเต็มที่ก่อน เขาเรียกอะไรเรายังไม่ได้หวังถึงผลขนาดนั้น แต่เราจะทำออกมาได้เต็มที่ก่อน การเป็นอิสระมันเริ่มต้นจากตรงนั้นค่ะ แล้วหลังจากนั้นจะเป็นยังไงต่อไป ก็แข็งแรงขึ้นแล้วอะเรามี หลักของเราแล้ว มันคือข้อดีของการเป็นอิสระค่ะ
ก็เราทำงานตั้งแต่แรกยันสุดท้ายเนี่ยมันเหมือนวาดรูปอะครับเราก็รู้สึกว่า วาดตั้งแต่เส้นขาวดำยันลงสีหรือใส่แพคเกจจิ้งขายอะไรเงี้ยมันก็มีเสน่ห์ของมันที่เรารู้สึกว่าเป็นความภูมิใจ แต่แน่นอนในเรื่องแบบการโปรโมทหรืออะไรเงี้ยบางทีมันก็อาจจะเป็นความไม่ถนัดแต่ว่าผมว่ามันเป็นเรื่องของแบบความภูมิใจในสิ่งที่ทำมากกว่า
ผมรู้สึกว่าข้อดีคือเราแบกความคาดหวังคนอื่นน้อยครับไม่งั้นมันจะต้องมีเรื่องค่ายเขาก็จะคาดหวังให้เราขายของให้เขาอะไรเงี้ยทีนี้เรา ควักด้วยตัวเองอะครับเราก็แบกความคาดหวังของเราคนเดียวมันก็จะวิ่งเล่นในนั้นได้ง่ายกว่าอิสระกว่า
ผมก็มีแค่คำตอบเดียวคือมันรู้สึกว่าอิสระและรู้สึกว่าเราสามารถทำอะไร ก็ได้แต่ว่าในทางที่เราคุยกันมาอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันสบายใจดีหลักๆจะชอบความสบายใจมากๆมันมีสเปซที่กว้างมากที่จะทำอะไรก็ได้
ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะพูดในสิ่งที่ตัวเองคิดนะครับคุยกันด้วยเรื่องเหตุผลเพราะนั้นรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะครับที่จะคุยกันได้ในความเป็นเหตุเป็นผลทำไมเราถึงจะรู้สึกว่าเห็นในสิ่งที่มันไม่ make sense ทำไมเราถึงจะไม่สามารถตั้งคำถามมันเป็นเบสิกของสิ่งมีชีวิต ที่มีปัญญาอย่างมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว
จริงนะจริงนะคือเรามีโอกาสที่จะพูดแล้วทำไมเราพูดไม่ได้มาได้
มันเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องสามารถแสดงความคิดเห็นได้ไม่ว่าจะถูกจะผิดนะผมมองว่างั้นนะคือแบบเราสามารถพูดได้ทุกคนสามารถเอ่ยออกมาได้อะไร
คือตั้งแต่ผมเกิดอะครับก็รับรู้มาตลอดว่าประเทศนี้มันแบบประชาธิปไตยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมจะรู้สึกว่าแบบ เราสามารถพูดได้และคนอื่นก็สามารถพูดได้เช่นกัน เราก็รักษาสิทธิ์ที่แบบ เราไม่เห็นด้วยได้และเราก็ควรจะแบบมีสิทธิ์ที่จะพูดด้วยเช่นกัน
เมื่อวาน อาจเพราะพรุ่งนี้
วงเราเป็น Electronic Pop นะคะที่ทดลองไปเรื่อยๆเลยค่ะเราอยากนำเสนอหลายๆแบบหลายๆทางให้คนได้ทดลองฟังกันแล้วเราก็ได้ลองเล่นอะไรใหม่ๆกันในทางกลับกันความที่เราทดลองเนี่ยเราอยากให้ความอบอุ่น ให้ความรู้สึกในตัวเนื้อหาของเพลงให้แบบรู้สึกได้รับการโอบกอดเหมือนโดนหมากอดค่ะ
ในวงการเพลงไทยครับมันก็จะมีวงประเภทวงเราอะเยอะมาก อย่างวงเราก็มีจังหวะแปลกๆของวงเราแต่บางวงไม่มีจังหวะแบบนั้นหลายๆวงก็เหมือนเราเลยครับก็ สู้กันไปทำกันไปก็ทำด้วยความชอบจริงๆแล้ววงการเพลงไทยเนี่ยมันค่อนข้างจะกว้างและหลากหลายมันต้องการการสนับสนุนนะครับมันจริงๆมันเป็น power ที่ดีได้ผมไปเจอนักดนตรีคนหนึ่งเขาเพิ่งทำเพลงให้บียอร์ก เป็นคนอินโดแล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย เขาเก่งมากผมก็เลยตามไปฟังงานของเขาแล้วทำให้รู้จักว่าดนตรีอินโดนีเซียมันมี scene ที่มันน่าสนใจมากทั้งที่มันใกล้กับเรามากแต่เรารู้จักเขาน้อยมากผมก็รู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์เหมือนกันถ้ามันมีแบบคนสนับสนุนหรือถูกผลักดันอย่างเงี้ยแค่เนี้ย มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าสนใจในประเทศที่เป็นเพื่อนบ้านเราที่เราไม่รู้จักเขาเลยแล้ว ซึ่งตรงเนี้ยมันก็ต้องการแน่นอนมันต้องการการสนับสนุนจากผู้ฟังในประเทศคือแน่นอนอ่ะการฟังดนตรีบางทีมันก็ต้องเป็นเรื่องที่แบบต้อง ไขว่คว้าเดินทางหรืออะไรเงี้ยถ้าจะหาสิ่งแปลกๆที่มันไม่ได้อยู่ในสื่อหลักก็อยากให้ทุกคนรู้ว่ามันมีอยู่เยอะและต้องการแบบผู้ฟังที่สนับสนุน
ก็ฝากอัลบั้มแล้วกันครับ อัลบั้ม Human Resource อัลบั้มแรกของเรา แล้วก็ ซิงเกิลล่าสุดวันนี้ดีกว่าเมื่อวานครับ